สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 25 มิถุนายน คุณได้ 2 ดาบ เขาได้2ถ้วยกลับหัวนะคะ วันนี้อาจจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะ จะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้ แต่เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยปัญหาจะจบเลยนะ แฟนได้2ถ้วยกลับหัวไพ่ไม่ค่อยดีนะคะ ก็เรื่องงานอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่สมหวังไม่ได้รับความร่วมมือ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ หรือว่าเข้าใจผิดอะนะ มีไพ่ Retreat แล้วก็ Balance นะคะ อย่างไรก็ตามพลังงานในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะกลับมาดี สามารถที่จะลงเอยกันได้แบบ Happy Ending นะคะ ก็ให้เวลากันก่อนเนาะ คนโสดสนิทค่ะ ช่วงนี้พลังงานไม่ดีนะคะ ตัวเราได้2ดาบ คนที่จะเข้ามาก็เป็น2ถ้วยกลับหัว คือถึงแม้จะมีคนเข้ามาก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลือกเป็น choice อะไรต่างๆ ไม่ฝ่ายเราก็ฝ่ายเขานะคะ